สวัสดีค่ะ รวมรถมือสอง jk ยินดีต้อนรับทุกท่านนะคะ คลิปนี้นะคะ แอดมินแนะนำให้ชมกับ Honda City ค่ะ รถปี สองพันสิบเอ็ด รุ่นนี้นะคะ เครื่องยนต์นิ่งๆเลยค่ะทุกท่านขับขี่สบายค่ะ ประหยัดด้วยนะคะ เครื่องยนต์ หนึ่งพันห้าร้อย ซีซี ค่ะ เชื้อเพลิงเป็นน้ำมันเบนซินล้วนนะคะ รถไม่เคยแก๊สค่ะ หน้าตาสวยๆค่ะ เดิมๆบางๆ หน้าเดิม ท้ายเดิมไม่มีชนนะคะ เครื่องดีเกียร์ดีช่วงล่างแน่นขับขี่สบายค่ะ เกียร์ออโต้นะคะ ภายในสวยค่ะ แอร์เย็น เล่มเอกสารมีครบพร้อมโอน ราคา หนึ่งแสนสองหมื่นเก้าพัน บาทค่ะ Honda City ปี สองพันสิบเอ็ด สภาพพร้อมใช้นะคะ เอกสารพร้อมโอน รถอยู่แถวอำเภอบางบัวทองจังหวัดนนทบุรีค่ะ มีเบอร์โทรผู้ขายพร้อมกับข้อมูลเบื้องต้นใส่ไว้ใต้คลิปนี้ด้วยนะคะ เข้าไปรับชมข้อมูลกันก่อน ถูกใจติดต่อผู้ขายโดยตรง และนัดหมายไปดูด้วยตนเองก่อนตัดสินใจค่ะ แอดมินแนะนำเบื้องต้นแต่เพียงเท่านี้นะคะ เราไม่ใช่ผู้ขายและไม่ใช่นายหน้า สวัสดีค่ะ